ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย วันนี้บีก็มีนัดนะคะมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลในวีนค่ะ ตอนนี้บีหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเรากำลังจะเดินทางต่อนะคะ ไปที่ Ikea เพื่อที่จะไปซื้อหลอดไฟ ตอนนี้นะคะบีก็พาเพื่อนๆมาที่ Ikea ซูดนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ Ikea ใหญ่นะคะที่ว่าเอ่อมีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี shopping center ด้วยนะคะ เอส ซี เอส นะเพื่อนๆ คือจะรวมแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่นี่เลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในแล้ว แฟนบีจะมาซื้อเอ่อไฟนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแฟนบีจะซื้อไฟแบบไหนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของโคมไฟจ้ะเพื่อนๆ มันก็มีหลากหลายนะคะให้เลือกแต่ว่าเราเอาแบบธรรมดานะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ
Sollen Sie da ausgehen?
อืม ถ้ามา Ikea นะคะ เราก็จะมากินฮอทดอกนะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย
Ja, sechshundertsiebenundzwanzig.
เยอะ
Das Schloss ist zu groß, da geht immer der Deckel auf, jetzt ist gesperrt.
เก๋มะ
Da Getränk holen, Schatzi.
โย
Ja.
Ich mach das dann. Ich hol der Besteck diesmal.
เยอะ มาจากเพื่อนๆมากินฮอทดอกกัน ถ้ามาที่ Ikea นะคะ เราก็จะแวะมากินฮอทดอกกันนะคะ อันนี้เซมนะคะ อันนี้เป็นเกตช็อปนะคะ ซอสมะเขือเทศ Ich bin Gelenke. น่ะ อิ่ม Wie mag das?
Wo ist die Tüte?
Ja.
Ich weiß nicht, wo die Tüte kommt. Irgendwann muss die Tüte kommen, Schatzi.
Komm schon.
Ja, und dann einstecken, drücken.
Wo ist das?
Ja, was du willst.
Ah.
Mit Rot kriegst du es.
Mhm.
Vielleicht. Ja, muss man zuerst drücken, nur damit ja.
Wenig, okay. โอเค ไป
Genau.
ยก <laughs> ไอติมที่ Ikea หนึ่งยูโรนะคะ <laughs> เป็นคล้ายๆกับไอศครีมอยู่ในเอ่อ ในห้างอะค่ะ ที่เรากินกันอะเพื่อนๆ มานี่มานี่ ไปนี่ มาดิ
U S-Marines eingesetzt. Aber er ist auch als ein liebenswerter und treuer Begleiter bekannt. Deutscher Boxer.
โอ้ heute mag Zucchini เพื่อนๆคะเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆเนาะไปตัดสุกินีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำต้มจืดหมูสับนะคะใส่วุ้นเส้นนะคะ มีกระดูกหมูด้วยนะคะบีจะใส่สุกินีนะเพราะว่า สุกินีของเรานะคะโตแล้วนะคะลูกใหญ่แล้วนะ นะคะ ได้กินแล้วเป็นสุกินีลูกแรกนะคะ นี่จ้า ลูกใหญ่ อันนี้นะคะ นี่เห็นไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยมันขึ้นยาวๆแบบนี้นี่มันเริ่มจะแก่แล้วนะเพื่อนๆเราต้องตัดออกนะคะ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดสัก สักหน่อยเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆสุกินีแล้วก็บรอกโคลีนะคะของเรา <laughs> มันไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าดินนะคะมันไม่ค่อยดีเนาะมันก็แกนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันยังมีที่สวยๆอยู่นะคะอันนี้บีตัดไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันแก่แล้วเดี๋ยวมันจะแข็งนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำสุกินีนะคะต้มจืดกันนะคะไปค่ะเพื่อนๆ บีก็ต้มน้ำซุปนะคะ บีทำใส่กระดูกหมูด้วยนะคะ บีต้มน้ำซุปไว้ละเรียบร้อย ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ก็จะปั้นหมูสับนะคะ ที่เราหมักใส่กับวุ้นเส้นนะคะ เป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วบีก็จะใส่สุกินีลงไปนะคะ ปิดฝาค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูแล้วก็ผักของเรานะคะสุกแล้ว ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ต้มจืดลูกเงาะ จะเริ่ม เอ่อ แห้งๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ พริกกระเทียม หัวหอม ลงไปเลย ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ จากนั้นบีก็จะปรุงรสดี ชูรส น้ำตาลนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ อาหารของบีก็เสร็จแล้วนะคะ มาใส่ค่ะ
เป็นยังไง Bin stolz.
Was?
Samsung A sechsundfünfzig im Tarif Mobile S.
Übrigens, wenn ihr sowas vermeiden möchtet, so ein Theater, dann kann ich euch nur etwas empfehlen, was mir jetzt spontan einfällt beim Schnitt des Videos, denn ich bin in einem
Hm? Wirklich gut, ne?
อันนี้นะคะเป็นขนมที่บีซื้อมาจากโฮเฟอร์นะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาจะเรียกว่า Knödel นะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นผลไม้ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นแป้งนะคะ อันนี้เป็นขนมสำเร็จรูปนะคะ บีก็จะเอาเขานะคะมาต้มนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นขนมแช่แข็งนะคะ ข้างนอกเป็นแป้ง ข้างในก็จะเป็นผลไม้ ก็จะใส่ได้หลายอย่างนะคะ จะเป็นลูกพรุนก็ได้นะคะ มาริเลนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเอ่อรสลูกพรุนนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าชเวตเกะนะคะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงไปต้มในน้ำนะคะตอนนี้นะคะบีก็ต้มขนมมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนยนะคะใส่ลงไป เนยละลายนะคะ เราก็จะใส่ เกล็ดขนมปังที่เขาผสมกับน้ำตาลนะคะ อันนี้เขาจะแถมมาในถุงนะคะเพื่อนๆ กล่องหนึ่งก็จะมีอยู่แปดลูกนะคะ เราก็จะคั่วนะคะ เกล็ดขนมปังที่เขาผสมน้ำตาลมากับเนยค่ะ ให้มันเอ่อ คล้ายๆกับเหมือนเราทอดนะคะ มันจะกรอบๆหน่อยนะคะ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วจนกว่า สีนะคะของ ขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังอ่ะจะออกสีน้ำตาล คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็คั่วเกล็ดขนมปังนะคะ กับน้ำตาลนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บีก็จะเอา แป้งที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เสร็จแล้ว
Sahen sie etwas
นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นผลไม้แบบนี้
sehr Merkwürdiges. Es befand sich in einer Entfernung von etwa einer Viertelmeile,
ส่วน ข้างนอกก็จะเป็น แป้งนะคะ แล้วจะ เคลือบด้วยเกล็ดขนมปัง
sagten sie. Peter fügte hinzu, dass die beiden Männer beide auf dem Bau von Flintset arbeiteten.
น้ำตาลนะคะ แล้วก็เนยค่ะ
Als sie es sahen, dachten beide zuerst, es sei ein wahres Lager, sagte Lucero. Es ist eine große Zeltstruktur, wie ein Zirkuszelt, fünfzig bis sechzig Fuß hoch. Links davon befand sich ein langes Gebäude, fast so, wie man es für einen Bogenschießbahn für Zielübungen bauen würde. Es war wirklich lang. Von ihrer Position aus, die etwa eine Viertelmeile entfernt war,